ธนาคาร Citigroup ประเมินแล้วนะครับ ว่าเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสาม จะต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ และนั่นกำลังสะท้อนว่าเศรษฐกิจโลกนั้นถดถอยอย่างแท้จริงนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาท่าเรือ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ธนาคาร Citigroup ประเมินแล้วนะครับ ว่าเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสาม จะต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ และนั่นกำลังสะท้อนว่าเศรษฐกิจโลกนั้นถดถอยอย่างแท้จริงนะครับ โอ้โห นี่ถ้าเรานึกว่าเศรษฐกิจโลกปีหน้าเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านผู้ชมนึกภาพถึงอะไรเป็นอย่างแรกไหมฮะ มันจะนึกภาพออกเลยนะครับว่าเครื่องยนต์เศรษฐกิจของทุกประเทศทั่วโลก เกือบจะทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยมันแทบจะดับสตาร์ทไม่ติดจริงๆนะฮะเป็นอย่างนั้นจริงไหมมาดูกันนะครับ นายนาธานชีตนะครับ นาธานชีตเนี่ยเป็นนักกลยุทธ์ของธนาคาร Citigroup ได้มีการประเมินครับว่าอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หรือหลายคนอาจจะเรียกว่าปีกระต่ายปีเถาะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะขยายตัวในอัตราที่ลดต่ำลงอย่างน่าใจหาย นี่ดูจะเป็นสถาบันการเงินแรกนะ และก็น่าเชื่อถือในระดับโลกอย่างเช่นธนาคาร Citigroup เนี่ยออกมาบอกเลยครับว่าเป็นสถาบันการเงินแรกที่มองว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะขยายตัวต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั้นต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเศรษฐกิจโลกปีหน้าเนี่ยมันจะขยายตัวไม่ถึง สอง แน่ๆเลย ไม่ได้บอกตัวเลขที่ชัดเจนออกมา แต่บอกว่าต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้การต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูด้วยเหตุผลที่เขามองจุดไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง นักกลยุทธ์ของธนาคาร Citigroup มองว่าการที่เศรษฐกิจโลกจะขยายตัวต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าก็มีมาจากเรื่องหนึ่งครับ อันดับแรก วิกฤตความขัดแย้งและภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสงครามกับ รัสเซียกับยูเครน เนี่ยแสดงว่าเขายังมองว่ามันไม่จบนะฮะและมันยังยืดเยื้อต่อ นะนี่คือเหตุผลข้อแรก เหตุผลข้อที่สองก็บอกว่าเป็นความท้าทายของโรคระบาดโควิด สิบเก้า อ่ะอันนี้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้าก็ตอนเนี้ยโควิด สิบเก้า มันคุมได้ระดับหนึ่งแล้วทำไมจะกลายเป็นปัจจัยที่ดึงเศรษฐกิจโลกปีหน้าได้ต่ำลงถึง คือไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อนะครับ นอกจากนี้ปัจจัยที่เขาคาดการณ์ต่อไปก็คือว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้สูงในปีหน้าจะเกิดภาวะสะดุดแล้วก็ชะลอตัวจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยในเขตเศรษฐกิจใหญ่ๆต้นๆของโลก อันนี้เป็นไปได้สูงเลยนะฮะกองกลับไปดูคลิปคุยกับบัญชาในช่วงก่อนหน้านี้เราเคยทำไปแล้วว่าไล่เรียงกันเลย สหรัฐ ยูโรโซน สหภาพยุโรปเห็นไหมฮะ แค่สามเนี่ย รวมกันเนี่ย มูลค่าเศรษฐกิจของเขตเศรษฐกิจทั้งสามแห่งของโลกเนี่ยก็มาหือมาแล้วเนี่ยนะครับจะเกิดภาวะถดถอยอย่างแน่นอน อันนี้หลายสำนักเริ่มที่ประเมินชัดเจนแล้ว แม้แต่ธนาคารกลางในกลุ่มประเทศเขตเศรษฐกิจที่ผมพูดไปสามแห่งเนี่ยก็ส่งสัญญาณตรงนี้ค่อนข้างจะชัดนะครับ ทีนี้ต่อมาครับ ธนาคาร Citigroup มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลกในปีนี้เนี่ยจะเติบโตเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอมองปีหน้าตกใจฮะคือจะเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หายลงไปถึงหนึ่งเท่า กว่าๆแสดงว่าปีหน้าเศรษฐกิจในอเมริกาเนี่ยชะลอตัวหนักถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีนี้คือไม่โตเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยนะครับและก็ที่สำคัญคือเงินเฟ้อในอเมริกาปีหน้านี่นะครับจะยังคงอยู่ในระดับสูงต่อไปและที่สำคัญคือสูงกว่าเป้าหมายของแบงก์ชาติอเมริกาประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเฉลี่ยปีหน้าเงินเฟ้ออเมริกา สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าสูงกว่าเป้าหมายถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป้าหมายของธนาคารกลางสหรัฐคืออยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้มันสอดคล้องกับทางด้านบรรดานายแบงก์ธนาคารกลางแล้วก็ทุกแบงก์ที่อยู่ในอเมริกาเขามองตรงกันว่าปีหน้ายังไงผู้ปีหน้าเงินเฟ้อก็ไม่กลับเข้าเป้าในปี หกหก ต้องใช้เวลามากกว่านั้นนะครับและสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าธนาคาร Citigroup มองว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาในปีหน้าเนี่ยนะครับจะขึ้นมาอยู่ระดับกว่า ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีนี้จะจบที่ สี่จุดห้า แล้วครับขนาดปีนี้จบ สี่จุดห้า ก็เป็นอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาที่สูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีหรือตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจซับไพรม์สถาบันการเงิน Lehman Brothers ในอเมริกาล่มสลายลง เห็นไหมครับและเมื่อรวมรวมกันแล้วเนี่ยครับปีนี้ดอกเบี้ยเฟดจอด สี่จุดห้า แถมปีหน้าจะมากกว่า ห้าจุดห้า แสดงว่าปีหน้าโอกาสขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกามากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทบยอดขึ้นไปอีกนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนี่เป็นมุมหนึ่งที่ธนาคาร Citigroup บอกว่าสหราชอาณาจักรหรือ ยู เค รวมถึงกลุ่มประเทศ สิบเก้า ชาติที่ใช้เงินยูโรเนี่ยนะครับจะเริ่มเข้าสู่ภาวะถดถอยสตาร์ทตั้งแต่ปลายปีนี้เลยจริงๆเหลือเวลาเพียงแค่ประมาณครึ่งเดือนแล้วล่ะปลายปีนี้เนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะฮะสาเหตุว่าทำไมเริ่มถดถอยปลายปีนี้เป็นต้นไปเพราะว่าวิกฤตพลังงานในทวีปยุโรปจะรุนแรงมากขึ้นหลังจากวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาทำไมก็เพราะว่าเขาเริ่มใช้มาตรการคุมเพดานราคาน้ำมันรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กองเรือที่ขนส่งบรรทุกน้ำมันดิบที่จะออกจากยุโรปเนี่ยนะฮะไปออเข้าคิวกันเพื่อที่จะรีบออกจากน่านน้ำของฝั่งรัสเซียแล้วรีบส่งไปหาปลายทาง นะคือเขามีผลห้าธันวาคมก็จริงแต่จะมีช่วงระยะเวลาที่ว่า grace period หรือช่วงระยะเวลาผ่อนคลายให้รีบออกจากบริเวณท่าเรือขนส่งตรงนั้นให้เร็วที่สุด เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อคุมราคานั่นหมายความว่า กำไรในการขายน้ำมันของประเทศรัสเซียก็จะถูกลดน้อยถอยลงตัดท่อน้ำเลี้ยงลงไปเรื่อยๆมีปัญหาในการทำให้งบประมาณรัสเซียพลอยร่อยหรอลงไปด้วยนะครับนี่เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่โลกตะวันตกเขาทำกันนะครับอนอกจากนี้ครับ นายนาธานชีตของนักกลยุทธ์ธนาคาร Citigroup ก็ยังมองนะครับว่าอย่างเศรษฐกิจจีนในปีหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็กลุ่มประเทศเกิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะเศรษฐกิจจีนปีหน้าจะดีหรือไม่ดีจะฟื้นตัวได้หรือจะซบเซาต่อเนื่องขึ้นอยู่กับการผ่อนคลายนโยบายไม่อยู่ร่วมโควิด สิบเก้า ตัวนี้ตัวเดียวเลย นะฮะการผ่อนคลายของจีนก็คงต้องดูกันแหละครับว่าผ่อนคลายช้าเร็ว ผ่อนคลายอย่างชนิดที่ มีเงื่อนไขอื่นๆอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่กำหนดได้แต่ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจีนในปีหน้าจะกลับมาขยายตัวได้ประมาณห้าหรือ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในปีนี้เศรษฐกิจจีนจะต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการกลับมาขยาย ห้า หรือ ห้าจุดห้า ในปีหน้ากับปีนี้อยู่ สาม เน็ตสุทธิ สอง ปีเศรษฐกิจจีนก็ไม่ใช่เครื่องจักรที่ทำให้เศรษฐกิจโลกปีหน้าขยายตัวได้ไปต่อนะครับและที่สำคัญเศรษฐกิจอินเดียนะครับธนาคาร Citigroup ก็มองว่าจะขยายตัว ชะลอตัวลงจากปีนี้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือปีหน้าจะเหลือแค่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมเห็นภาพทั้งหมดนะครับนั้นพอเราใส่อะไรเข้าไปทั้งหมดพอจะเข้าใจมุมคิดของธนาคาร Citigroup ว่าเศรษฐกิจโลกปีหน้าโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เหนื่อยแล้วครับถ้าโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ถึงได้บอกไงครับว่าส่งออกไทยปีหน้า หวังได้อย่างเก่งก็ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ และอาการติดลบอาจจะเจอซะด้วยซ้ำไปนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ากังวลนะครับสำหรับภาวะเศรษฐกิจในปีหน้าแล้วก็อีกหลายๆจุดที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ